เมื่อความสงบถูกท้าทาย บางครั้งชัยชนะได้ไม่วัดด้วยดาบ แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดและหัวใจที่มั่นคง เสียงลมหนาวพัดผ่านยอดไม้ของป่าแถบชายขอบหมู่บ้าน อีเลียสยืนอยู่ตรงหน้าผืนแผ่นดินที่เขาเรียกว่าบ้าน ใบหน้าของเพื่อนทั้งสาม ลูน่าที่ยิ้มสดใส มิราที่มั่นใจ และฟินที่จับมีดไม้แน่น สะท้อนความกังวลแต่เปี่ยมด้วยความหวัง นี่ไม่ใช่เหมือนทุกครั้งที่เราเล่นซ่อนหา ปลายไม้เวทในมือเขาสั่นเล็กน้อย แต่ใจสั่งให้มั่นคง เรายอมสูญเสียอะไรไม่ได้อีกแล้ว เจ้าพวกจากเอเทอร์เนียใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว คำเตือนที่มาพร้อมเสียงกระซิบจากมิราทำให้สมาธิของเอเลียสหดสั้นลง แต่สายตาเขายังคงนิ่งลึกเกินกว่าความหวาดกลัวจะเข้าถึง Internal ถ้าเจ้าเก่ากลับมา จริงอยู่ที่ฉันเคยเป็นราชาที่ทรงอำนาจ แต่เอเลียสวันนี้ไม่ใช่ราชาผู้เหี้ยมแล้ว คนที่ยืนตรงนี้คือเด็กชายที่พร้อมจะปกป้องทุกชีวิตที่รัก แม้ด้วยวิธีที่ต่างจากเดิม การเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายความว่ายอมแพ้ แต่มันคือการเลือกเส้นทางที่ฉลาดกว่า เสียงฝีเท้าของกองทัพใกล้เข้ามา เสียงโลหะกระทบโลหะดังขึ้นเป็นจังหวะ ใจที่เต้นแรงพร้อมความชัดเจนในสายตา เราจะไม่ปล่อยให้ความกลัวทำให้เราหล่นลงอีก อีเลียสเอ่ยเสียงต่ำถึงเพื่อนๆทั้งสามที่ยืนเคียงข้าง การรุกรานครั้งนี้ไม่ใช่แค่การสู้รบ มันคือบททดสอบว่าหัวใจของเขาเปลี่ยนไปจริงหรือยัง ลูน่า ฟิน มิรา วันนี้เราไม่ใช่แค่นักสู้ เราคือเกราะที่ปกป้องความหวัง ทุกคำพูดคือแรงผลักดันในใจของเอเลียสที่เคยเจ็บปวดและหันหลังให้โลกภายนอก ถูกล้อมรอบด้วยเพื่อนๆที่ไม่เคยทิ้งเขา Internal นานมาแล้วที่ฉันเชื่อในการใช้เพียงแรงและเลือด วันนี้ฉันเรียนรู้ว่าปัญญาและหัวใจคืออาวุธที่แท้จริง กองกำลังของฝ่ายตรงข้ามยกพลขึ้นฝั่ง เสียงโห่ร้องและคำสั่งดังขึ้น ท่ามกลางหมู่บ้านที่เงียบงันราวกับรอคอยชะตากรรม เมื่อเก่าและใหม่ศึกหน้า ความจริงของฉันไม่ได้อยู่ในดาบ แต่ในสิ่งที่หัวใจเลือกจะปกป้อง กระแสเวทมนต์พวยพุ่งออกจากมือเอเลียส แสงสว่างเจิดจ้าตัดผ่านความมืดที่ก่อตัวขึ้น วันแห่งการพิสูจน์ใจมาถึงแล้ว ขณะที่ลูน่า มิราและฟินยืนหยัดเคียงข้าง ราวกับว่าแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่ความรักและมิตรภาพยังคงเหมือนเดิม เสียงระเบิดและคำร้องของผู้คนดังขึ้นกลางทะเลแห่งความวุ่นวาย ความคิดของเอเลียสวนกลับไปยังฉากที่เคยเป็นราชาผู้เหี้ยม โชดโชกและเลือดที่ท่วมท้น แต่คราวนี้ใจเขากลับเต็มด้วยความหวังและความเมตตา Internal บทเรียนครั้งนี้คือการพิสูจน์ว่าเราโตขึ้น มันไม่ใช่แค่ร่างกายที่เปลี่ยน แต่จิตวิญญาณ วี โอ ในที่สุดฉันเข้าใจแล้ว ว่าชัยชนะแท้จริงคือการไม่ลืมตัวเองในเส้นทางที่เลือก จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตเอเลียส ไม่ใช่แค่หยุดสงคราม แต่เป็นการก้าวผ่านเงาของอดีต เพื่อก้าวขึ้นเป็นผู้ปกป้องที่แท้จริงของผืนแผ่นดินนี้ เสียงโต้ตอบของลม สัตว์ป่า และเสียงหัวใจเต้นเร็วในอก กลับกลายเป็นดนตรีแห่งความหวังที่ไม่เคยจางหาย ความสงบที่ฉันเชื่อว่า มันจะแผ่ซ่านในใจ กลับเปราะบางราวกับกระจกที่แตกคราบในยามเผชิญหน้ากับลมหนาว เสียงระเบิดที่ยังคงดังก้องอยู่ในทรวงอก เสมือนเสียงของอดีตที่ไม่เคยปล่อยให้หลุดพ้นจากความทรงจำ ฉันยืนอยู่บนพื้นผืนดินที่เคยเต็มไปด้วยหวังและเลือด ตากดต่ำมองเงาของตัวเองที่กระทบผ่านแสงหม่นของยามค่ำคืน มือที่เคยจับมีดไม้แน่นหนา เริ่มสั่นราวกับสำนึกตัวถึงความเปราะบางของชีวิต และสิ่งที่ต้องปกป้อง ว่าความเป็นราชาผู้มีอำนาจ ไม่ใช่สถานะที่จะจงรักภักดีแค่เพียงสัญลักษณ์ แต่คือภาระที่หนักอึ้ง ความหวังที่ต้องรักษาไว้ แม้จะต้องแลกด้วยทุกสิ่งที่มี เสียงลมที่พัดผ่านยิ่งตอกย้ำความเงียบที่เจ็บปวดภายในใจ เมื่อความจริงที่ซ่อนเร้นเริ่มเผยเงาให้เห็น ฉันจำความรู้สึกตอนที่รู้ว่า ความสงครามไม่ใช่แค่การต่อสู้กับศัตรูที่เห็นได้ แต่การเผชิญหน้ากับความมืดที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ในขณะที่มีราเดินเข้ามาใกล้ เธอไม่พูดอะไร มีเพียงรอยยิ้มที่แฝงความรู้สึกซับซ้อนสะท้อนในแววตา ถึงแม้ว่าการต่อสู้เพิ่งสิ้นสุด แต่ความเจ็บปวดและความกังวลกลายเป็นเพื่อนที่ติดตามเราไปทุกก้าว เท้าที่เดินเคียงข้างกันใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ในหมู่บ้านนี้ทำให้ฉันนึกถึงวันที่เราเคยฝันถึงสันติภาพ แต่สันติภาพไม่เคยมาโดยง่าย ทันใดนั้นเสียงกิ่งไม้หักดังแกรกเบาๆทำให้ฉันสะดุ้ง เงาของใครบางคนปรากฏขึ้นจากความมืด ซึ่งไม่ใช่เพื่อนของเรา มันคือใครบางคนที่เราไม่อยากพบ แต่จำเป็นต้องเผชิญ เธอชื่ออาญาแห่งเอเธอเนีย ผู้ที่มีข้อมูลบางอย่างที่ฉันไม่ควรจะได้ยิน แต่คำพูดของเธอกลับเหมือนก้อนหินทุ่มลงในใจ เอเลียส เธอคิดว่าความสงครามนี้จบแล้วหรือ แต่ความจริงมันเพิ่งจะเริ่มต้น และความลับที่เจ้าไม่เคยรู้จะเปลี่ยนทุกอย่าง อาญาพูดด้วยเสียงเย็นชา แต่มั่นคง ราวกับเป็นลิขิตที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ ความคิดของฉันย้อนกลับไปยังวันเก่า ที่ฉันกล้าหาญและบ้าบิ่น คิดว่าความทรงจำทั้งหมดจะถูกฝังอยู่ในความมืด แต่วันนี้มันกลับถูกดึงขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อทดสอบหัวใจและวิญญาณ ลูน่า ฟิน มีรา เราต้องตั้งใจฟังคำพูดนี้ ไม่ใช่เพราะเกลียดชัง แต่เพราะเราต้องเข้าใจ สิ่งที่ซ่อนเร้นไว้ในอดีต ฉันพูดอย่างหนักแน่น แม้ในใจลึกๆ ยังคงมีความสับสนและเจ็บปวดที่ผสมปนเปกัน ทุกก้าวที่เราจะเดินไปข้างหน้า จากนี้จะไม่ใช่แค่การพิทักษ์หมู่บ้าน แต่เป็นการแก้ไขปมอดีตที่เราไม่กล้าพูดถึง เสาะหาความจริงที่ถูกลืม และหาทางปลดปล่อยคำสาปที่ติดพันกับครอบครัวของฉันมายาวนาน ยามที่ลมพัดแรงขึ้นพร้อมกับเสียงฟ้าร้องห่างๆ ฉันจับมือของเพื่อนทั้งสามแน่นขึ้น เสมือนจะขอแรงใจ และสมาธิที่เคยหลุดลอยกลับคืนมาในทันที เสียงหัวใจเต้นเร็วขึ้น แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความตั้งใจและกล้าเผชิญหน้า มันไม่ใช่แค่การมุ่งสู่ชัยชนะเหนือศัตรูที่จับต้องได้ แต่คือการพิชิตความกลัวและตัวตนของตัวเองที่เคยหลุดลอยไปในกาลเวลา สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ทั้งหมด คือว่าในความมืดมิดยังมีแสงสว่างที่รอคอยให้เราไขว่คว้า และบางครั้งการเลือกที่จะยืนหยัดแม้ในช่วงเวลาที่เหมือนจะพ่ายแพ้ คือชัยชนะที่แท้จริง แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะสิ้นสุด เสียงฝีเท้าหนักจากทิศทางที่เราไม่คาดคิด ก็เดินสวนทางเข้ามาอีกครั้ง พร้อมกับร่างของชายคนหนึ่งที่เคยเป็นเพื่อนรัก โรธา ดวงตาที่เคยเปี่ยมด้วยความอบอุ่น กลับเต็มไปด้วยน้ำตาและคำถามที่ไม่มีคำตอบ เอเลียส ความจริงที่เธอรู้ มันจะสะเทือนโลกของเราอีกครั้ง เขาเอ่ยเสียงพร่าละลายแต่หนักแน่น เหมือนขีดเส้นใต้อนาคตที่เลวร้ายกว่าที่ใครเคยคาดคิด และเมื่อเขาก้าวเข้ามาใกล้ใต้แสงจันทร์ที่ทอแสงระยิบ ฉันรู้ได้ทันทีว่า สิ่งที่จะตามมาจะเป็นบททดสอบใจที่ย้อนแย้งที่สุดในชีวิตเรา ในความเงียบของค่ำคืนนี้ สีเทาของท้องฟ้าเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ เหมือนสะท้อนถึงความขมขื่นและหวังดีที่สลับไปมา เหมือนเส้นทางที่ฉันกำลังเลือกเดิน ไม่ใช่แสงสว่างกับความมืด แต่มันคือการต่อสู้กับตัวตนภายใน ที่เคยถูกล้อมรอบด้วยอดีตและความลับที่ยังไม่ได้เปิดเผย ขณะที่ก้อนเมฆหนาทึบปกคลุมท้องฟ้า เสียงกลองที่ไกลออกไปเบาๆ เหมือนเตรียมพร้อมเพื่อการสู้รบครั้งใหม่ที่ใกล้เข้ามา ฉันยังคงจับมีดไม้ของฟินไว้แน่น แม้เหนื่อยล้า แต่ความหวังในใจยังคงลุกโชนเหมือนต้นไฟที่ไม่เคยดับลง นี่ไม่ใช่สงครามของเรา แต่มันคือสงครามของหัวใจและจิตวิญญาณ ที่ต้องสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง และหมายถึงความจริงของเราเอง และในที่สุด ฉันก็รู้ว่า ความรักและบาดแผลเก่าจะต้องเดินเคียงคู่กัน ท่ามกลางความสับสนและคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ แต่เพียงแค่ก้าวแรกที่ฉันเลือกเดินออกไปจากเงามืดของอดีต ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนแปลง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการค้นหาเส้นทางใหม่ ที่แม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็เต็มไปด้วยแสงสว่างและโอกาสที่จะก้าวข้ามความจริงที่ปิดบังมาตลอดชีวิต